กับสำหรับ ตอนนี้นะครับตัว iOS 15.7.5 นะครับ มีอัปเดตสำหรับ iPhone รุ่นเก่าที่ไม่สามารถที่จะ ลง iOS 16 ได้นะครับ มีอัปเดต 15.7.5 ขนาด 136.3 เมกะไบต์นะครับ เป็นการอัปเดต patch ความปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Setting แล้วก็ต่อไป แล้วก็เช็คอัปเดตได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตามปกติ ที่หลายคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็ รอให้ระบบทำการ อัปเดต เพื่อให้เสร็จสิ้นนะครับ แนะนำให้อัปเดตเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ เพราะบางคนใช้งานได้ดีแล้วก็ ใช้งานได้เสถียรอยู่นะครับสำหรับใครที่ ใช้ อย่างเช่น iPhone รุ่นที่ รองรับ iOS 15 เป็นเวอร์ชันสุดท้ายนะครับ ก็เข้ามาเช็คอัปเดตนะครับ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้จากลิงก์ที่อยู่ในหน้า อัปเดตซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับ ขนาดไฟล์ไม่เยอะนะครับ ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ การใช้งานรุ่นที่ไม่รองรับ iOS 16 ก็ยังใช้งานได้ เสถียรดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS เวอร์ชันรุ่นเก่าแต่ว่าก็ยังมี patch ความปลอดภัยให้มา อัปเดตนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ตัวนี้ ใช้งานมานานนะครับ ก็ยังได้รับการอัปเดต ถือว่าคุ้มค่านะครับ ไม่ว่าจะไม่มีฟังก์ชันใหม่ แต่ว่าเป็นการอัปเดต ในส่วนของการใช้งานที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งาน สำหรับหลายคนที่อาจจะลงแอปต่างๆ ที่มีความสำคัญอย่างเช่น แอปธนาคารหรือว่าแอปอื่น ที่ต้องการความปลอดภัยนะครับ